ว้ายกินหญ้าแล้ว เอ้ยเคี้ยวหญ้าได้แล้ว เออ เคี้ยวหญ้าเป็นแล้วเว้ยเนาะไม่ใช่ว่าดูดเป็นแต่นมนะนี่นะ กินหญ้าได้แล้ว อืม เนาะ เออใครว่าดูดเป็นแต่นมเว้ย กินหญ้าก็ได้แล้วตัวเนี่ยฮะ หืม กินหญ้าก็ได้แล้วตัว เนาะ เนาะ อืม